โอเคก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับ ปังปอนเกมเมอร์กันอีกแล้วนั่นเอง วันนี้เราจะมาดู mod ของเรากัน ใช่ที่คุณแซนทำไว้ มาคุณแซน ทำให้ผมภูมิใจในตัวคุณ นี่คือ mod ผมเหรอ โอเคเราต้องรอกัน โอ้โห ตัวเป็นกระดาษเลยคุณแซนแต่ก็ได้อยู่ แต่ผมตัวใหญ่ไปไหมอะคุณแซน คุณแซนผมตัวใหญ่ไป เกินไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแซน เพลงมันไม่เท่ากันอะ หาย ทุกคน เพลงไม่เท่ากันอีกแล้ว คุณแซนผมว่า ผมเห็นตรงเนี้ย